กลับมาพบกับเบลในรายการไอสันนะคะ ในงาน Thailand Cat Show สองพันสิบสอง ค่ะ เป็นการ meeting ครบรอบของชมรม CFCT นะคะ หรือว่าชมรมผู้นิยมแมวแห่งประเทศไทยค่ะ ที่สำคัญวันนี้จะมีการประกวดแมวสุขภาพดีด้วยค่ะ ดูคนที่เลี้ยงแมวทั่วไปว่าเขามีเทคนิคอย่างไรในการดูแลแมวให้มีสุขภาพดีตลอดเวลาค่ะ สวัสดีค่ะ พี่เล็กใช่ไหมคะ พี่เล็กทำหน้าที่อะไรในชมรมผู้นิยมแมวนี้เอ่ย
เป็นประธานชมรมผู้นิยมแมวแห่งประเทศไทยค่ะ วัตถุประสงค์เนี่ยเพื่อจัดทำ pedigree ประวัติแมว เพราะเมื่อก่อนเนี่ยมันจะไม่มีแมวบ้านเราจะไม่มี pedigree เวลา breed เนี่ยมันอาจจะเกิดการ inbreed อ่าแล้วก็พัฒนาสายพันธุ์แมวไทยให้มันคงอยู่ห้าสายพันธุ์ไม่ให้มันน้อยลงไปกว่านี้ แล้วก็แมวต่างประเทศที่เอาเข้ามาก็พัฒนาสายพันธุ์
เกณฑ์ตัดสินของคำว่าสุขภาพดีในแมวเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
ชื่อของเขาเนี่ยคือแมวประกวดแมวขนสวยสุขภาพดี ทีนี้การที่ขนเขาจะสวยได้นี่เขาต้องดีจากข้างใน อาหารการกินหรือว่าวัคซีนอะไรต่างๆ ต้องดีหมดแล้วมันจะโชว์มาที่ขน ถ้าแมวที่สุขภาพไม่ดีขนมันจะหยาบ มันก็จะเห็นได้ที่ขนเลย จะไม่มีขี้ตาขี้หู ตัวอีกเรื่องหนึ่งก็คือความเป็นมิตร ไม่ได้อิงสายพันธุ์อะไร สายพันธุ์อะไรก็เข้าประกวดได้หมด
ต่อไปเป็นรุ่นขนยาวนะคะ แมวโตขนยาวนะคะ เอ แอล หนึ่ง ค่ะ เตรียมพร้อมนะคะสนักเกอร์ค่ะโอเค เป็นสายพันธุ์เมนคูนค่ะ แมวเมนคูนนี่เป็นสายพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดของแมวเลยนะคะ
มีอุปสรรคทำให้ชมรมต้องมีการแบบสั่นคลอนอะไรบ้างหรือเปล่า
ใหญ่ๆเลยก็คือสปอนเซอร์ เพราะแมวเนี่ยมันไม่เคยมีการจัดงานเหมือนกับของสุนัขเรียกง่ายๆว่าหาสปอนเซอร์ยากอะยากแต่ปัจจุบันนี้โอเคเราได้รับการยอมรับอย่างดี
ตัวพี่เล็กเองคิดว่าแมวเนี่ยมีเสน่ห์ยังไงบ้างคะ
ประจบอะ
เวลาเขาอ้อน
ประจบ ใช่สถานที่เลี้ยงแมวจะง่ายกว่าสุนัขเยอะห้องเล็กๆหรืออะไรเงี้ยเขาก็อยู่ได้ไม่จำเป็นต้องมีที่บริเวณมากๆ
บางคนจะมองว่าแมวเนี่ยกลิ่นขับถ่ายเขาจะแรง
ไม่จริงนะเพราะเดี๋ยวนี้มันมีทรายอนามัยออกมาเยอะแยะมากมายแล้วแมวไม่ต้องฝึกเขาเห็นทรายเขาก็จะลงเองเขาลงทรายเราก็ตักอึฉี่เขาออกแค่นั้นเอง
เรื่องของการทำอะไรเขาของแบบว่าจะข่วนเฟอร์นิเจอร์บ้างอะไรบ้าง
เราก็มีที่ฝนเล็บไงหรือว่าเราก็พยายามตัดตัดเล็บที่เขาฝนนี่เพราะความคมอ่ะมันจะลดน้อยลงแต่ทีนี้ถ้าเราตัดเนี่ยมันก็จะช่วยได้ถ้าจะเลี้ยงแมวอยู่ในบ้านก็เน้นให้เป็นเฟอร์นิเจอร์ไม้ถ้าเป็นเฟอร์นิเจอร์หนังอะไรพวกนี้ก็ไปหมด
ชื่ออะไรคะ
นิกกี้ค่ะ
ค่ะ และลูกนี่ลูกชายลูกสาวเอ่ย
ลูกชายค่ะ ชื่อตังทอนค่ะ วันนี้มาดูซื้อของให้น้องแมวค่ะ วันนี้วันเกิดเขาพอดีเลยค่ะ
วันเกิด สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรเอ่ยทั้งทั้งทั้งแมวแล้วก็ทั้งแม่แมวเลยค่ะ
แมวหรือว่าคน แมวชื่อทิกเกอร์ค่ะ อันนี้ชื่อโบ
ค่ะ วันนี้พาน้องแมวมาทำอะไรในงานนี้เอ่ยคะ
มาเปิดหูเปิดตาค่ะ ไม่ค่อยได้ออกจากห้อง
พันธุ์อะไรคะเนี่ย
เปอร์เซียหน้าตุ๊กตา
ตั้งแต่เลี้ยงเปอร์เซียมานี่รู้สึกว่าเขามีเสน่ห์ตรงไหนบ้างเอ่ย
เขาก็ไม่ค่อยโวยวายจะหยิมหยิมขี้เล่นอ้อนหน่อยๆ แต่ว่าตัวนี้จะนางพญาไม่ค่อยอ้อนไม่ค่อยอะไร แต่ว่าถึงเวลาเขาก็นอนธรรมดาปกติ ไม่ค่อยซน
ชื่ออะไรคะเนี่ย
ชื่อบราวนี่ค่ะ
โอ้โห อุ้ยตาสวยจังเลยอะลูกชายลูกสาวคะเนี่ย
ลูกชายค่ะ
นี่อายุเท่าไหร่แล้วคะ
อายุสี่ขวบค่ะ
หนักเท่าไหร่คะเนี่ย
แปดกิโลค่ะ ก็กินอาหารเก่งอยู่ แต่ว่าก็เป็นเวลานะคะ เขาจะพักผ่อนเยอะนิดนึงอะค่ะ
นี่อะไรคะได้มาอีกตัว
ได้น้องมาอีกคนนึงค่ะ จะไปอยู่ด้วยกันไม่รู้จะอยู่ได้หรือเปล่า
รับจากโครงการรักแมวปันน้ำใจให้แมวจร
ในด้านปัญหาแมวจรจัด ก็พยายามจะลดจำนวนประชากรลง ล่าสุดเนี่ยก็จะมีทำหมันฟรี ให้วัคซีนฟรี หยดฟรอนไลน์ฟรี กิจกรรมหาบ้านใหม่ให้แมวจรจัด
Shorthair
British Shorthair ครับผม
ค่ะ
ถิ่นกำเนิดก็จะเป็นแมวพื้นบ้านของอังกฤษ แต่ว่าได้รับการปรับปรุงพันธุ์เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็จะนิยมมากในแถบยุโรป คนนี้ที่น้องเบลเห็นเนี่ยเขาเรียกว่าสีชินชิล่า ขนชั้นในเนี่ยจะเป็นสีขาวนะครับ ปลายขนจะมีสีดำหนึ่งในแปดส่วนคลุมทั่วหลังใต้ท้องกับคางเนี่ยจะเป็นสีขาวปกติ และตาก็จะเป็นสีเหลือบฟ้าเหลือบเขียวนะครับผม จะเป็นสีที่หายากมากในเอเชียเนี่ยมีแค่สี่ห้าที่เองครับสำหรับในเมืองไทยก็คงมีบ้านพี่บ้านเดียวตอนนี้ที่มี นิสัยโดยทั่วไปก็จะเป็นแมวเงียบเรียบร้อยสงบมีสภาวะทางอารมณ์ที่ค่อนข้างนิ่ง อายุยืนมากกว่าแมวปกติทั่วไปครับผม โดยเฉลี่ยเนี่ยอายุมากสุดได้ถึง ยี่สิบห้า ปี ตั้งแต่เลี้ยงแมวมาเนี่ยสิบเอ็ด ปีก็ confirm ว่า British Shorthair เนี่ยเป็นแมวที่เป็นมิตรที่สุด เต็มที่คือเมื่อหงุดหงิดเนี่ยเขาจะวิ่งหนีเราแค่นั้นเองครับ
กระซิบราคาได้ไหมว่าเท่าไหร่
เริ่มต้นที่ ห้าหมื่น บาทจนถึง หนึ่งแสน บาท
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมชัยสงฆ์นะครับ วันนี้มาออกรายการของวิทยุจราจรเพื่อสังคมคลื่น เก้าสิบเก้าจุดห้า เรารายงานเกี่ยวกับเรื่องของการข่าวจราจร แล้วก็การช่วยเหลือสังคมต่างๆ ตอนนี้เราเริ่มนะครับเป็นโครงการเกี่ยวกับเรื่องของสัตว์เลี้ยงด้วย เริ่มมาได้ประมาณสักก่อนน้ำท่วมนะฮะตอนนั้นมีเกี่ยวกับเรื่องว่าสัตว์ถูกน้ำท่วมเยอะนะครับ แล้วก็ไม่มีใครช่วยเหลือทางสถานีก็เลยได้คิดรายการนี้ขึ้นมาทุกวันอาทิตย์นะครับ เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกา เก้าสิบเก้าจุดห้า
อันนี้ก็อยู่ในหมวดของเครื่องรางของขลังนะคะคือการที่แมวคลอดออกมาแล้วตายหรือว่าคลอดก่อนกำหนดพวกลูกกอกแมวเนี้ยจะมีราคาแพงมากหายากค่ะและนี่ก็จะมีแมวตาเพชรด้วยแต่ว่าสตาร์ไว้นะคะสวัสดีค่ะคุณหมอ
หมอปูค่ะ
มีคนเอาแมวมาให้ดูแลรักษาเรื่องไหนบ้างเอ่ย
ส่วนใหญ่มาทำวัคซีนนะคะ แล้วก็ป้องกันเห็บหมัดค่ะ แล้วก็มาตรวจสุขภาพทั่วไปค่ะ วัคซีนหลักๆในแมวจะมีอยู่สองตัวค่ะ คือวัคซีนหัดหวัดแมวนะคะ ป้องกันไข้หัดแล้วก็เรื่องของหวัดแมว แล้วก็เรื่องของอีกตัวหนึ่งก็คือวัคซีนพิษสุนัขบ้าที่ต้องทำหลักๆนะคะ ส่วนเสริมๆก็จะมีอยู่ก็พวกลิวคีเมียแมว หรือว่าพวกในส่วนของอ่าป้องกันช่องท้องอักเสบนะคะ
แมวเนี่ยสุขภาพที่ดีจะต้องเป็นยังไงคะ
ร่าเริงกินอาหารได้ ไม่ท้องเสีย ไม่เป็นหวัดไม่ไอไม่จามอะค่ะ สุขภาพดีเลย
ลักษณะของแมวเนี่ยแบบไหนที่จะต้องมาถึงหมอในทันที
คือเขาเรียกว่าภาวะฉุกเฉิน มันจะมีหลากหลายมากเลย แต่ว่าถ้าเป็นฉุกเฉินที่เขาจะแย่จริงๆ ก็คือเกี่ยวกับเรื่องการหายใจ ปกติแมวจะเป็นสัตว์ที่หายใจแล้วท้องไม่ได้กระเพื่อมมาก แต่ถ้าเกิดท้องกระเพื่อมมากๆ แล้วก็อ้าปากหายใจตรงนี้คือภาวะที่เขาหายใจไม่ทัน ควรจะรีบมาโรงพยาบาลอาจจะต้องอยู่ออกซิเจน นี่คือประเด็นที่หนึ่ง ส่วนอันที่สองก็คือเปิดเหงือกเขาดูนิดนึงว่าเขาซีดไหม ถ้าตรงเหงือกมันชมพูแดงๆนี่ก็ไม่มีอะไรแต่ถ้าเกิดเริ่มซีดอย่างเงี้ยก็ต้องระวังว่าเป็นอะไรหรือเปล่าที่เป็นโรคที่ทำให้เกิดภาวะโลหิตจาง อาจจะเป็นพวกพยาธิเม็ดเลือดหรืออะไรก็ได้นะคะ ถ้าแมวปกติร่าเริงแล้วซึมลงมีปัญหาแน่นอนเพราะแมวเป็นสัตว์ที่มีความอดทนสูง ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่เขาแสดงอาการป่วยนี่คือเขาป่วยจริง ๆ แล้ว เจ้าของเป็นสิ่งสำคัญที่จะสังเกตแมวแล้วให้ข้อมูลกับเจ้าของคุณหมอเอง
ยาคนใช้กับใช้กับแมวได้ไหมคะ
ใช้กับแมวได้ในบางตัวแต่ควรอยู่ในความดูแลของสัตวแพทย์ เพราะว่าจะต้องใช้ ขนาดของยาที่เหมาะสม ตัวที่ห้ามทานก็คือการให้กินพาราเซตามอลแมวมันจะเกิดภาวะที่หน้าบวมตัวม่วงเลยทีเดียว ถ้าเกิดเขามีภาวะตัวร้อนจริงๆ เช็ดตัวเลยค่ะ อะไรก็ตามที่อย่าไปยุ่งเกี่ยวกับยา คือเราเช็ดตัวเหมือนเขาเป็นเด็กน้อยคนหนึ่งที่มีไข้เราก็เช็ดตัว แล้วดีที่สุดก็คือต้องพามาโรงพยาบาลนะคะ
แมวมีโรคที่สามารถติดกับคนได้ปะคะ
มีค่ะ เอาโรคง่ายๆพื้นฐานก่อน มันมีเชื้อราบางชนิดที่มันติดติดไปที่ตัวคนได้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นเชื้อที่จะอันตรายสำหรับคนที่ท้อง เพราะเชื้อนี้มันอาจจะทำให้เขาแท้งได้ ถ้าเราตั้งครรภ์อยู่เนี่ย เราก็อย่าไปไปใกล้ชิดกับแมวที่เป็นแมวที่แบบเราไม่ใช่แมวในบ้าน ส่วนโรคอื่นๆพิษสุนัขบ้า ไข้หัด ลูคีเมีย มันมีวัคซีนป้องกัน
พี่เล็กอยากจะฝากอะไรสำหรับคนที่เลี้ยงแมวอยู่ไหมคะตอนนี้
ต้องรู้ก่อนว่าจุดประสงค์เราจะเลี้ยงเพื่ออะไรทำพันธุ์หรือเลี้ยงเล่น ซื้อไปแล้วให้เป็นของขวัญวันเกิด ตรงนี้น่ากลัวมาก ต้องถามเขาก่อนว่าเขาเขายินดีรับของขวัญชิ้นนี้หรือเปล่า เพราะมันไม่ใช่ของมันเป็นสิ่งมีชีวิต มันอยู่ได้ สิบถึงยี่สิบ ปี
คนไทยปัจจุบันนี้นะครับเริ่ม เลี้ยงสัตว์เป็นแล้วไม่ได้เลี้ยงโดยการทอดทิ้งไม่ใช่ซื้อมาพอเบื่อแล้วก็ไปปล่อย
อยากจะเข้าชมรมอยากจะมีส่วนร่วมกับกลุ่มนี้บ้างจะต้องทำยังไงคะ
เข้าไปที่เว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี เอฟ ซี ที มิดเดิลสกอร์ แคท ดอท คอม หรือโทรศัพท์มาที่พี่ก็ได้ค่ะ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า แปด เจ็ด แปด เจ็ด เก้า เก้า บอกชื่อบอกบ้านเบอร์โทรที่อยู่เราส่งเอกสารให้หมด
วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่เล็กมากนะคะที่ให้ข้อมูลค่ะ ค่ะค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยก็ได้พาไปคุยกับคุณหมอพาไปคุยกับคนเลี้ยงแมวนะคะว่าเขามีเทคนิคอย่างไรในการดูแลแมวให้มีสุขภาพดีก็หวังว่าเพื่อนๆที่ชอบแมวเนี่ยก็คงจะชอบเทปนี้เหมือนกันนะคะถ้าใครที่ชอบแมวหรือชอบสัตว์เลี้ยงอะไรเนี่ยก็มาคุยมาแชร์กันได้นะคะสำหรับสัตว์อื่นๆก็เดี๋ยวเบ๊วจะค่อยๆทำนะคะสวัสดีค่ะ